ไปต่อกันที่บรรยากาศที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับทางสาธารณสุขจังหวัดเองก็พร้อมนะครับที่จะรับมือกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า หลังมีการคาดการณ์นะครับว่าจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาในประเทศไทยเพิ่มมากขึ้นครับเรื่องนี้นะครับทางด้านของนายแพทย์จิรชาติเรืองวัชรินทร์นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับท่านก็ได้เปิดเผยถึงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีในช่วงที่ผ่านมานะครับบอกว่าอยู่ในเกณฑ์ทรงตัวแสดงให้เห็นว่าประชาชนในพื้นที่ยังคงป้องกันตัวเองเป็นอย่างดีอีกทั้งสถานประกอบการทุกแห่งที่ให้บริการนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็ยกระดับเป็นมาตรฐานชาพลัสแล้วทั้งหมดจึงไม่มีความกังวลที่จะมีนักท่องเที่ยวจีนเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยเป็นจำนวนมากขึ้นหลังจากที่จีนเปิดประเทศให้นักท่องเที่ยวจีนสามารถเดินทางออกนอกประเทศได้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับสาธารณสุขจังหวัดก็จะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมกับขอให้ประชาชนเนี่ยเข้าไปรับวัคซีนเข็มกระตุ้นซึ่งจำนวนผู้รับวัคซีนเข็มที่สามและเข็มที่สี่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานียังมีน้อยอยู่โดยเข็มที่สามนะครับมีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนเข็มที่สี่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้หากฉีดวัคซีนเข็มสุดท้ายครบสี่เดือนไปแล้วให้ไปฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นได้ที่หน่วยบริการทุกหน่วยและตอนนี้นะครับมีวัคซีนสำเร็จรูปนะครับ Long Acting Antibody นะครับหรือที่เรียกย่อๆนะครับว่า แอล เอ เอ บี มีเอาไว้ให้บริการประชาชนในกลุ่มเสี่ยงซึ่งได้กระจายวัคซีนไปทุกโรงพยาบาลของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเรียบร้อยแล้วครับ
นี่นะครับผมก็ประชาสัมพันธ์ไปยังทุกภาคส่วน กับพี่น้องประชาชนนะครับว่าหากท่านฉีดวัคซีนเข็มที่ผ่านมาเกินสี่เดือน ควรได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้น นะครับซึ่งมีการ ให้หน่วยบริการทุกหน่วยนะครับยกระดับขึ้นมาที่ว่าจะสามารถรองรับการฉีดวัคซีนทุกชนิดทุกยี่ห้อให้กับพี่น้องประชาชนได้นอกจากนี้นะครับได้มีการสั่งการให้มีการจัดการฉีดวัคซีนสำเร็จรูปหรือว่า Long Acting Antibody นะครับ แอล เอ เอ บี นะครับของกระทรวงสาธารณสุขที่จะมีบริการให้กับประชาชนตอนนี้ได้มีการกระจายไปยังทุกโรงพยาบาลในจังหวัดสุราษฎร์ธานี